รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า วินเอ็นเนอร์จีโฮลดิ้ง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชมรมขี่ม้านะคะค่ายทองทีคายุกรมการสัตว์ทหารบกค่ะและตอนนี้ค่ะเราก็ยืนอยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับชมรมขี่ม้านะคะรบกวนครูช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกประยุทธ์ยังมงคลนะครับ ตำแหน่งอยู่ที่ชมรมกีฬาขี่ม้าค่ายทองทีฆายุเป็นครูฝึกขี่ม้าค่ายทองทีฆายุ
รบกวนสอบถามครูนิดนึงค่ะว่าที่นี่อะค่ะชมรมขี่ม้ามีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับภารกิจหลักๆนะครับของเราที่ชมรมกีฬาขี่ม้านะครับใช้สำหรับในการฝึกนักเรียนทหารเหล่าทหารการสัตว์นะครับในการฝึกการบังคับม้าเบื้องต้นและหลังจากนั้นก็ถ้าจบหลักสูตรที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับก็จะมีเปิดให้บริการนะครับบุคคลทั่วไปมาใช้บริการ
แล้วเด็กที่มาขี่ม้านี่คือเริ่มฝึกได้ตั้งแต่ต้นไม่มีพื้นฐานก็มาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับได้เลยครับเริ่มตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับเราก็จะแนะนำเริ่มต้นเลยตั้งแต่การเข้าหาม้านะครับการดูอุปกรณ์นะครับการผูกนะครับการวางอุปกรณ์ต่างๆของตัวม้าวิธีการบังคับม้านะครับ
ค่ะแล้วก็ได้ยินถึงโครงการอาชาบำบัดที่นี่ก็มีด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับโครงการราชาบำบัดแล้วก็เปิดนะครับ ปีหนึ่งเราก็เปิดหลายๆรุ่นสำหรับฝึกนะครับเด็กพิเศษนะครับเด็กพิเศษ ทางร่างกายนะครับทางสมองนะครับนะครับก็ก็ฝึกครับไม่มีฝึกครับมีฝึก
ค่ะ ก็สอบถามไปเผื่อประชาชนคนทั่วไปธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ค่ะสามารถเข้ามาฝึกได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือเขาสามารถเข้ามาติดต่อที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับติดต่อได้เลยครับกรมการสัตว์ครับทหารบกครับ
ค่ะแล้วมาพูดถึงไอเนี่ยค่ะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราคืออะไรคะครู
ครับพวกอุปกรณ์ชุดนี้ต่างๆนะครับเราจะแบ่งนะครับอย่างพวกอานนะครับใช้สำหรับตัวม้าแล้วก็จะมีอุปกรณ์สำหรับตัวคนขี่นะครับส่วนห่วงจับพวกนี้ก็ใช้สำหรับเด็กที่เป็นเด็กเด็กพิเศษนะครับใช้ในการสับนะครับในการขี่ม้านะครับการบังคับม้าเนี่ยเราจะแนะนำให้กับสำหรับเด็กที่เป็นเด็กปกตินะครับส่วนเด็กพิเศษนะครับเราจะใช้เป็นสายรัดแล้วก็เป็นห่วงจับเนี่ยเราจะไม่ฝึกให้เด็กนะครับในการบังคับม้าโดยตรงนะครับแต่ให้ฝึกให้เด็กในการนะครับเชื่อฟังคำสั่งครูในการอยู่บนหลังม้านะครับ
ตรงนี้ค่ะอุปกรณ์ตรงนี้ ครูจะช่วยใส่ให้ดูด้วยได้ไหมคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยใส่กับไม้ยังไง
ได้ได้ครับที่อุปกรณ์ที่เราวางนี้มันจะมีอยู่ในสองลักษณะนะครับคือลักษณะที่คนขี่ปกตินะครับใช้ขี่แล้วก็เด็กพิเศษนะครับในใช้
อ๋อ
ในการฝึกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม
ค่ะ
ให้น้องเขานำม้ามานะครับมามาตัวนี้ชื่อยามเย็นนะครับ
ยามเย็นเหรอคะ
ครับยามเย็น
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
คาเพศผู้ตอนแล้วครับตอนแล้วนะครับ
เราจะเริ่มใส่จากของคนปกติก่อนหรือของอาชาบำบัดก่อนคะ
อ่าผมจะใส่ให้สำหรับ เด็กพิเศษก่อนนะครับเด็กพิเศษก่อนนะครับส่วนเด็กพิเศษนะครับเราจะใช้นะครับ นะครับขุมจูงนะครับเราจะไม่ใช้นะครับในบังคับนะครับเพราะของคนปกติเนี่ยนะครับขุมขี่นะครับมันจะมีเหล็กนะครับที่ใส่ในปากม้านะครับส่วนของเด็กพิเศษเนี่ยนะครับเราจะใช้แค่ขุมจูงนะครับเพื่อให้ม้านะครับอิสระนะครับอิสระนะครับ และก่อนอื่นนะครับเมื่อมีเด็กมาเราจะแนะนำนะครับเรื่องเกี่ยวกับอันตรายกับตัวม้านะครับปากนะครับเขาสามารถที่จะกัดได้บางทีเด็กพิเศษเนี่ยเดินเข้าไปวิ่งเข้าไปนะครับอันตรายส่วนข้างหน้านะครับขานะครับขาหน้านะครับมีโอกาสที่จะเหยียบเราได้แล้วเข้ายังไงที่จะไม่ให้เขาเหยียบส่วนขาหลังนะครับขาหลังนะครับสามารถที่จะใช้ขานะครับด้านใดด้านหนึ่งดีดออกมานะครับส่วนนะครับด้านท้ายซึ่งม้านะครับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับสามารถที่จะเตะเราได้อาการคือเตะขาหลังออกมานะครับบางครั้งเด็กพิเศษที่ ยังพอฟังรู้เรื่องหน่อยนะก็จะบอกว่านะครับใช้สื่อนะครับใช้สื่อนะครับสัมผัสนะครับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะผูกอุปกรณ์นะครับ
อันไหนคือชิ้นแรกคะ
ชิ้นแรกนะครับเป็นผ้าปูหลังเป็นผ้าธรรมดาธรรมดานะครับไปสำหรับรองหลังม้านะครับเพื่อให้เด็กนั่งนะครับ
ก็ปูลงไปเลยนะคะ
ผ้าปูลงไปเลยครับ นะตัวนี้นะครับที่ใส่ผ้าอย่างนี้ที่ไม่ใส่อานก็เพื่อวัตถุประสงค์นะครับให้เด็กนะครับนั่งไปอยู่ติดกับม้าซึ่งเขาบอกว่าเวลาเคลื่อนที่ของม้าเนี่ยจะคล้ายๆกับคนนะครับในการช่วยนะครับแล้วก็สายสายรัดนะครับสายรัด สายรัดวางไว้
อันนี้ก็คือเป็นชิ้นเดียวลอดใต้ท้องแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีสายรัดทึบนี่ครับที่ผมกำลังใส่อยู่นะครับเป็นตัวยึด
อาชาบำบัดนี่ช่วยให้น้องใจเย็นขึ้นด้วยไหมคะ
ครับช่วยสมาธินะครับสมาธินะครับ
แล้วมีแบบเคสที่เห็นชัดๆเลยไหมคะว่าว่ามาฝึกแล้วแบบมีพัฒนาการที่ไปในทางที่ดีขึ้นแบบ
บางคนที่ไม่พูดนะครับไม่พูดก็ อยู่กับม้ามากๆมากๆก็มีเสียงออกมานะครับนะครับตอนนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีๆกับพวกผมที่ทำโครงการนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ อย่างนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อแค่นี้เลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะแค่นี้นะครับ เราจะไม่ให้เด็กนะครับบังคับม้าเพราะลำพังที่เขาอยู่ตัวคนเดียวเขายังควบคุมตัวเองเขาไม่ได้นะครับเราจะไม่ให้เด็กเนี่ยบังคับนะครับก็จะดูบนหลังม้าแล้วก็เคลื่อนที่
ก็คือป้องกันความปลอดภัยให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับ ถ้าเวลาการปฏิบัตินะครับเราก็จะมีคนจูงหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะมีครูกำกับอีกสองคนด้านซ้ายด้านขวาคอยกำกับดูแลนะครับเป็นครูผู้ช่วยนะครับคอยระวังเด็ก
ค่ะแล้ววันนี้นะคะป่านต้องขอขอบคุณครูมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้ป่านสำหรับใครนะคะที่สนใจมาเรียนขี่ม้าค่ะสามารถมาติดต่อที่นี่ได้เลยก็คือค่ายทองทีคายุกรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งค่ายทองทีคายุนะคะก็มีโครงการอาชาบำบัดซึ่งเป็นโครงการดีๆของกรมการสัตว์ทหารบกค่ะ
ยามาฮ่าเขย่าวงการรถจักรยานยนต์เนรมิตบูธจัดแสดงในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคาร Challenger Hall หนึ่ง Impact เมืองทองธานี ภายใต้คอนเซ็ปต์ Yamaha Beyond the Limit ตอกย้ำแนวคิดในการสร้างสรรค์ยนตกรรมเพื่อก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ซึ่งภายในบูธยามาฮ่านี้แบ่งเป็น สอง โซนคือ โซน Black Prism ผลึกสีดำที่เฉียบคม สะท้อนความทรงพลังและความเร็วในระดับ top class ซึ่งในปีนี้โดดเด่นด้วยการเปิดตัว New วาย แซด เอ็กซ์ อาร์ ซิกซ์ New เอ็ม ที ศูนย์ ไนน์ และ New T-Max โซนต่อมาคือโซน White Cubic Cubic สีขาวสะท้อนความล้ำสมัยในรูปแบบแฟชั่นดีไซน์ พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สไตล์ Gadgeter ด้วยการเปิดตัว Yamaha Cubic รถจักรยานยนต์แบบดิจิตอลเมติกครั้งแรกในโลก ด้วยรูปทรงที่ล้ำสมัย สัมผัสรถจักรยานยนต์ Yamaha อย่างใกล้ชิด พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษอีกมากมาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ อาคาร Challenger Hall หนึ่ง Impact เมืองทองธานี